วมรุนวมรุนทำชงเอ็ดยังอยู่ด้นั่นอันน้ำไม้พื้นห้องอยู่อันน้ำไม้พื้นห้องโดยป้าตคือดูขึ้นมันแทบมันนี่สบายดีโดยสบายดีน้องมี่อันน้ำไม้พื้นห้องโดยห้องเปื้อยไหมห้องมันเปื้อนโดยมันบ่มีอ่าแนวถูพื้นบ่มีแนวถูพื้นโบมี่นี่มันบ่หนิมองเช็ดในย่ามเขาห้องนี่กับโบมีบ่ฝ่าชิตีนนี่ก็ได้ เออฉันบอกฉันจังพอนแล้วฉันเนาะงงกกงโก้อยู่พี่น <ım Laser> like ้องไงนึก <fall> ว่าพันเฮ็ดนีหยังฉัดอกนึกว่าขู่เราเลขแหมยขู่เราเลขใครอยู่ได้เนาะบอกง่ายเด้อเห็นนั้นก็ได้ว่งเยวายว่าโอชางเด้มันจิบโมิีสิ้นเดือนจ้นลาวมาเลยวันที่หนึ่งในการโย่พกตัวเด้อบอกง่ายนั่นไงว่อถืงวันที่หนึ่งว่าโอชางเด้ นาะป้าโตคัดถึงเรื่องมงมอกอย่นี้พี่น้องไงมูมีไม่ทูพพื้นใช่ไหมบอน่วยอูเอายังถูวนะเอาแพ้ถุงมือหน่วยโอ้ยกับพอดีแล้วฉันมา๊ะคำว่านั่นลอะไรมันมูมีกะบพอดีไอชื่อกันผ่าอันนี้อยูไม่ให้นี่ช่องพื้นผู้ใดนี่นะเอาลองมึงดูฮะลองเบิ้งลองเบิ้ง โดยลองโน้ห์ฮะเจ้า่าสิคักตัวประจักรใครก็เข่าห้องแต่เทธอโดดมันหมูมีเศษตีนมันยากได้ยี่น้องเงี้ยยวงเขาเลยโดยมันโดดล้างบานนี่เออแน่นั่นมันจังคักลองรูบบานนี้ก้าวก็ปึ๊บแล้วก็ถูทูเนีจังหน่อยนึงเขาทาดีคักอยู่บ่ จมเอ็น thẳng ง่ายเนาะทางตัวไรเล่พี่น้องเลยอยากได้ไปชาวบุไทยเลยแต่สิคักเราแต่สิดีใจลายพี่น้องเลยเนาะเอาเปิดภาพมาพี่น้องเลยก็อยู่ฮัานข้าหฮั่นกายได้อพี่น้องเด้อขังถนนตุนกลางล่นรงดได้ไลยอยู่พี่น้องเลยอยู่ฮ้านชื่อของชับเนาะหรือว่าฮ้านชื่อเครื่องใช้ต่างๆพี่น้องเลยเอ่อ สบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ขู่สู่คนและพี่น้องเนี่ยโว์วยซิลไนและกระต่างประเทศกัยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเขาสู่ซองประธานป้ององชาแนลอีกแล้วพี่น้องไงพบพ่อกันเนาะตอนสิบเอ็ดโมงพ่อแม่พี่น้องก็คือทั้งประตูพี่น้องไก็ได้เข้าไปห้องน้องเป็นนึ่กัถือว่าอ่าคููมือก็ว่าได้พี่น้องไเพราะว่าทังประตูกับมาพัก มาเศราหรือว่ามาจอดรถจอดลางไว้หันเนาะอ่าได้สังเกตบงโยกพี่น้องไงทั้งบรรทุนกับทั้งเกตหลายเถื่อหลายสิ่งหลายอย่างกับย่างว่าเด็กน้อทั้งน้องเป็นกะหากะม้าไม่พี่น้องไงทั้งน้องเป็นกะยังปูมี่ย่าง,มมงเนาะแต่ทั้งบรรทุนเพราะว่าเพื่อนี่เข้าไปห้องจะได้เตือพี่น้องไงเงนาะอ่าพื้นห้องนอนหรือว่าปูตากระเบื้องหรือปูกระโลหลกอะไรพี่น้องไง,อ,งอ่า ทางเข่าห้องหรือว่าก้อนเข่าหอ้องมันต้องมีผ้าเช็ดตีนแต่ว่ามันจังสิหน้นาจังที่เ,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 เราเลยเนาะพอดีทั้งประตูนก็ได้สังเกตเห็นลายเสื้อแล้วเนาะกับหมมีควาสันทั้งประตูนก็ว่าสชื่อเอาผ้าเช็ดตีนไปให้น,น้องมันตัดหวยไปนองเลยเวลาเข่าห้องกาหแงก้อนชิ้นย่างเข่าห้องจะต้องเช็ดตีนหรือว่าเช็ดเท้าฮาเนาะจังเป่าโภภาพใดๆกขอโทษขอไปน้ำลายไปน้องเลยเนาะไปเดี๋ยวเข้าไป ชื่อป่าเช่นเท้าก่อนหรือว่าป่าเช็นตีนพี่น้องเไยทำความสะอาดก่อนเสอาห้องเนาะพี่น้องเนาะป่ะป่ะ,ปะเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งน้ำกันพี่นออ้องไงอ่าว่าอยู่มองไหนนี้เนาะลายสิ่งได้ย่างอยู่เนาะเต็มอยู่พี่น้องเไยพอแล้วพี่น้องเไย ออาแบบแบบดีให้ผู้วเอาเพลินนี่เนาะ,ะมีหลายแบบเลยผ้ว่าสีจังไดพี่น้องเไงราคาเพลิอน,นอเนาะงามงามงามประตูประตูฉิบเมื่อไหรอยู่เพลอนก่อนนะ่าจากืิอไว้ก่อนจากเพนจากใดพี่น้องเไงเปลี่ยนตัวเก่าออกก่อนเนาะงาม,มาดเดยแบบที้กระคักเกิดน้อยนี่กระคักเนาะพี่น้องเองสายสตรี เดี๋ยวซื้อไปไว้ก่อนมักอยู่ได้บตูนก็นได้เห็นาง่งามดีพี่น้องเไยเดี๋ยวถามมึงเพิ่นก่อนตัวแรงบ่เนาะดูภาษีเลยเท่าไรล่ะ,ละนี่ฝ่าชิตินนี่โดยเอ้าอยากอดกล้องบันนี่โอ้ยใช้มาบึงมามาแน้น,ะนห้ำแขนี่ยกว้าราคาแต่ละอันน่ะ ป๊บพี่น้องไงโอ้ยเอ,เอาเอาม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 นเนี่ยน้ำใาไห้่เนี่ยราคาเท่าไร่ก็แต่ละอันแต่ละย่านอืมอิงตามรุ่น,ปนเป็นบ่ออ๋อคักอยู่ได้นี่นี่กันเนาะงามอยู่ได้นี่เช็ดเท่าสิบตีนจเชื่อปับวางตรงนี่กันอยู่ไข่กัวอยู่ได้นี่ สิ 5, บแปดพันบจาว่านะ่ะ <18. S 1> อ๋อสิบแปดพันาว่าใหญ่ขึ้นมาอีกได้สักมสิบสองเอย <c oughs> อไเอาไม่เอาไมเอาไมสิบแปดสิบสองสิบแปดในสิบสเอ่ <c oughs> อมันมันแตกต่างกันอยงนี้ละ <c oughs> <c oughs> อันนี้มันเป็นของไนะครเราครับอ๋ออันนี้มาแต่ไทยพันบ่นี่ฮะ <c oughs> <c oughs> ของนำเข่าแต่ไทยบ่ปฟาโตขักก็ดีนี่พี่น้องเไยเนาะเอาเอาให้อ้ายช่องงานตัวคนตัวเป็นของไทยนี่นาล่ะเมนแมนเมน,มนตัวนี้แหละเออโอ้ยเนาะเนาะอายเลยเออเอาซีแบบจำเจมเงามๆมึงดูให้อ้ายนะเอาซีนี่เอ้าเมนคือคือเมนนี่เออนั่นแหละนัะ่นแหละช่องพื้นนะโอ้ยผู้สาวก็อายกล้องบ้านนี่เนาะ <laughs> <laughs> โอ้ยบัดยามเชฟฟีนะ่นี่ยถ่ายลงท ok นะิกตอกเนี่ยนะบ่เคยบ่บเฮ้ยโอ้ย,อยมาแตพ่พุ่นได้พี่น้องเลยทั้งน้องเงองพิ่นกับมาแต่เสพปนพุ่นได้นี่นะไก่อยู่เลยเนาะส่งการกลับบ้านอยู่บ่ฮะกลับบ่าอายวะสัน <laughs> นี่ตั้งเช้านี่เห็นอายเนาะเอาสบายดีด้วยฮะเออนี่จังว่ามีค้าขายของเนาะ ทั้งเบสเท่าไนต์บาทน,นี่สามสิบหกพันอาจจ่ายเงินก่อนเด้อพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้องเอ้เอาละสามสิ 30, 000, บหกบ่เอาไอ,อ,อ้กล้องวะเชิญซื้อแผ่นน่องพันก่อนพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวค่อยปรับปรุงแต่งไปเท่นานี้เท่นาน,น้อยเนาะเพราะว่าน้องพันก็นมาอยู่ใหม่ ไล่ย,ย่างอยู่พี่น้องเอ้ยป้าอยากไ้่ย่ยางในเมนมหาลวดอยู่นี่มีมีครบเลยป้าพี่น้องเอ้ยทั้งประตูนกไล่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ้งก่อนถตาว่ามันขาดเดือมองได้หล่ะจงค่อยเติมกันนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวกะคอยซื้อใช่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปให้น้องคนก่อนพี่น้องเอ้ยบ่วเฮ็ด,ดย่างอยู่นี่ตอนนี้พี่น้องเอ้ยอ่า นี่แหละอ้านค่าอ้านขายเพื่อนพี่น้องเลยมีทุกอย่างเนะาะไปแวะเวียนผ่านมาทั้งนี้ตลาดเซโนกะแวะมาซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อเล้วระเทศไทยหาโฆษณาจะกีบจักบาทหรอกจากโปรโมทั่นเนี่ยแล้พี่น้องเลยต้องข้ามกันกับอุทุมพรเนาะพี่น้องเนาะขายเครื่องนะต้องข้ามกันพี่น้องเลยไปพุ่นนะเมนเซโน่ตลาดทั้งแวงอ่าลงพุ่นเลยเป็นพุผลละเมื่อทั้งอ่าขึ้น เซโอรลงพุ่นกับปากช่องพี่น้องเลยเซโนตลาดเก่าเล้งอยู่มุมหน่อเนาะอยู่ระหว่างกลางพี่น้องเลยปัมบว่อะไรยงแห้งเดียวเข้าไปหาทั้งน้องเนก่อนพี่น้องเลยพูดละน้องเิ่นกับพักอยู่พุ่นพี่น้องเลยไกลอยู่กับตลาดเนาะเดี๋ยวไปหาน้องเิ่นก่อนมาพี่น้องเลยตัดผ้ามีไ่นี่กับห้องห้องห้อนให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเปิดประตูอาชาอยู่เห็ดยังอยู่ดิพี่น้องเลยคือตื่นแล้วป่านนี่เนาะโอ้ อยู่ทั้งใดละบานนี่วิรุณวิรุณทำชงเจ็ดยังอยู่ด้วยนั่นอันน้ำไม้พื้นห้องอยู่อันน้ำไม้พื้นหออ้องโดยป้าเจอคือรู้คือมันแท้มันนี่สบายดีโดยสบายดียดน้องมิกอันน้ำไม้พื้นห้องโดยห้องเปื้อยนไหมห้องมันเปนนื้อนโดยมันโบมี่าแนวถูพื้นโบมี่แนวถูพื้นโบมี่นั่นมับอ,อนี่ยมองเช็ดในย่ามเขาห้องนี่กับโบมี่บอกผ่าชิดตีนนี่ก็ได้ เออฉันบอกฉันจังพอนแล้วฉันเนาะงงกกงโก้อยู่พ uh, um ี่น้องไยนึกว oui ่าพันเฮ็ดยังฉันอกนึกว่าขูดเราเลขแมียขูดเราเลขกใครอยู่ได้เนาะบอกง่ายเลยเห็นนั้นก็ได้มว่งเยวายว่าโบรช่างเด้มันจีบโมจีสิ้นเดือนชิ้นลาวมาเลยวันที่หนึ่งในการโย่พกตัวเด้อบอกง่ายน้ำเน่เพื่อถือถึงวันที่หนึ่งว่าโอรช่างเด้ เนาะป้าโตคัดจเหลือมงมอกอนี no. oh. ้พ sure> oh. mm ี hmm. ่น้องไงบุมีไม่ทูพื้ใช่ไหมบ่เอายังทันะถุงมือโอ้ยพี่น้องเอาเอาเอาสน็อตท่าพื้นกับบุ้มีบ่เนี่นเช็ดตีนนะก็ได้มีอันเดียวแต่ไว่เช็ดน้ำของน้ำเนาะโอ้ย เนาะพี่น้องไงกลุ่มเงยกลุ่มเงยอยู่กันนึกว่าเปรี้ยดไปสั่งจะหลอกกินข้าวกินน้าแล้วกินขน้องมยังกินขนมห้องท้องโอ้อ่าอ่าอ่าก็ยันดิพี่น้องเลยโอ้ยเนาะน้องละอาเช็ดอยู่กุกุกอยู่พี่น้องไงน้นไม้ไว้ก็น้ำไม้ไว้เนาะพอมีเวลาเนี่ยเนาะโดยว่าเตียงโทรมาหาอยู่บ่ไหมเนี่ยังยังอยู่บ่ หน่อยเพิ่นออกมาเั่นพี่น้องไงก็คือเก้าอะไะพี่น้องเงทั้งประตูหน่อกมาเนี่ยกะชิมาจอดไว้อยู่ห้องน่องเพิ่นนี่เป็นประจำเนาะย่ำไปเรียกไปงานมันกะง่ายถ้าว่าเตียงออกมาแล้วก็ไปป้องกันเลยจังนี้นะพี่น้องไงอ่กับพูดีแล้วเั่นมาชะคำว่านั่นแหละกัอะไรมันมูมีกะบพูดีไอ้ชื่อกันผ่าอันนี้อยูไม่ให้นี่อ่าช่องเพื่นพู้ใดนี่นะเอาลองมึงดูฮะลองเบิ้งลองเบิ้งหน่อยลองมึงดูฮะ จะว่าสิคักตัวประจักษ์ใครก็เข่าห้องจะได้เทื่อโดดมันหมูมีเศษตีนมันยากเด้พี่น้องไงยยวงเขาเลยโดยมันโดดล้างบานนี่โดยเออเนี่ยนั่นมันจังคักล่องรูปบานนี่ก้าวก็ปึ๊บแล้วก็ถูทูในจังหน่อยนึงเขาทาดีคักอยู่บ่โดยโดยผู้เป็นยังเนาะเออาในนี้เงี้ยหน่อยได้เยอะพี่น้องไงนั่นเหมาะได้ได้บานนี้ โอ้ยน้องเอ๋เนาะก้มๆม่เงยอยู่เวลาก็ไว้เปลี่ยนตัวนั้นก็ได้นี่ก้าวเข้ามาสิยังไงพอได้เสร็จนี่เนาะพี่น้องเอ๋มันก็ง่ายเนี่อืมพักนะนี่ถูแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อถูหัวใจแล้วนี่เออจาดเดือดมามากบาบนี้บ้าได้เรื่องอยู่เดี๋ยวเชึงมือนหนึ่งชิว่านอนน้ำสบายนี่พ่อ โอ้ห้องใหญ่คักคืดีพี่น้องเด้เนาะ่งดีโตบ่ได้ซื้อที่นอนมาไว้นึงจักอันนึงบ่บ่ต้นก็ได้เนาะยามกมานี่ก็คานเมื่อห้องนี่ก็เมื่อบ้านนอนอยู่เน้องเพิ่นนี่ก็ได้เด้นี่อยฮอืมเฮ็ดาอยู่นี่นะตัดงานบ่ตัดงานตัดเออใช้เบิ่งค่ะ แต่ถูห้องแล้วเรียบร้อยเนะาะมาเริ่มงานต่อบาทนีิพี่น้องเลยใช้เบิอร์ไงเป็นแบบใดกบตี๊บแต่งอย่างอีกได้บาทนีิแต่งให้ลูกให้ใครแต่งให้ลูกพี่บ่แต่งให้ลูกพี่พเออกับแท่นี่ใช้เบิอร์ไงอืมป้าตู่เนี่ย อันโต่ทำงานนี่กับพี่น้องไอเวีนนี่บม่ดได้ขาดเดีนี่ชมว่อาอันอันอยู่นี่ชมว่าวิรุ้อยู่เชิมรอตลอดเบิ่งรถพี่น้องไงน่ะบ่ขาดแวียนมาได้นะนเนาะยังดี้มุมีบ,บีบีก็ได้ป้าโอ้ยคักคักคักเนี่ยนี่ขาดแวียนมาได้ขาดแวียนมาได้ ไวรุ่นทำชงอย่าีนี่เออกำลังเห็ดใหม่บ่นี่บ่ตัวนี้ตุ่มอะไอีกทำลายทำลายเขาของ,องบ่เตียง,งเตียงตสีเขียวอุ้มทุ่มรไรลายแบบเนาะ,นะว่างถาว่าว่างอย่า,า,ายนี้บุ้มีเบี้ยเห็ดแต่งไ,ไว้ให้ได้ชะนงันเนะนอกจากว่าว่างอย่างนี้ได้ถา่ว่างแล้วก็บ่เฮ็ดเด้อ่าถ้าบ่ว่างก็บบเห็ดพี่น้อง เสียงยังนะเตียงลำพูนลำพูนลำพูนมีขาดแล้วลำพงแตกบอกแหมเบื่ออ๋อลำพงนคอมแตกเลยบู๊วันเปตียังตะกี้เป็นแล้วนี่บอกหรอบอกมันกำลังเป็นกำลังเป็นนี้บูริมี่ยังถือบอกบอกเออแตกอยู่ได้เนาะ นี่ทีฮ่าสีล่ลำพงหน่อยต่อมาต่างหากบ่แม่ลำพงมันคือเจ็ดโอาตัดวางไงว้เลยสีง่ายกว่าดิเลยดูตีได้พี่น้องเหรอเนาะอืมคักหน่ยนี่มันเขียวมทุ่มนี่ไม่เล่าให้แถวช่วยงย่ำหลับหน้าดอกอันนีน้น<ล>ี่อ่<ล>ามันจะเข่าบรรยากาศเนี่ยนี่เนื่อง A truyền anh lần nào, icy ai Na leng nít chiao con quang. No, con con, vinh ông nghĩa con pene hết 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 này hết Này hết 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 này hết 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 bảo, bảo, nhau. bảo khắc cái nào này nó ngam ngam oh. phục oh. ba tu sẽ tụng sự cái gì này tiền tròn phục tìm tắt tìm có chơi tiền na nói coi na gì nó หลายวักหลายซับหายซ้อนอันน <m> ีเนาะยกซ้ายโยกขวาอยู่คือให้เห่นแล้วแหละอเห็นบ่ได้จ้กบ่จักคุมเฮ็ดอือโอ้รถแล่นจวดมาเนี่ยแต่งสลายดีเนาะมันมีลูกลินหลายมีหูบอีกบ่ เออแต่งมันฟึบฟับฟึบฟับเนาะชิปจับดึงดูดแนววัดเจาะรักเนี่ยนี่พี่น้องเลยมาเลื่อไปสนใจเนาะพี่น้องเนาะอยากเปลี่ยนทำได้เดี๋ยวว่าอยากเปลี่ยนอาปกไม้พี่น้องเลยมาให้น้องประเทศได้งามงามงามพี่น้องเลย ใช้เวลาหล่นอยู่บ้านน้องเกือประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงชั่วโมงสองชั่วโมงาตัดเห็ดเลยนะอ๋อถ้าว่าแบบไม่ได้ไปใช้ตั้งเห็ดมันอย่างเดียวนี่แหละประมาณนั้นทั้งแต่งหูทั้งแต่งตัวหนังสือโด้วยใช้เวลาอยู่เนาะแต่ยิ่งแบบว่าเห็ดเห็ดแลก็นยุดยุดนี่ห่วย เฮงหลนล้วตันไหนติเอ้ยีนองไงโอ้จิมใจจิมกลัวอยู่แล้วจะเป็นไงเนี่ยเห็ดน้ำาได้หรอตาไรเป็นองไงตาไรได้มีกระจลไรกัคือว่จิตตตาจตาป่ะนีเปนกนะนอย Nha, do they nó, Do này say ta If thì ain't let that bend, let rất là trọng. are bỏ bonnet, let it go. đấy, you này you này, đấy thì cả tham, lại nó. you know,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  you nó you know, you mi you know, you know, you know, và know, đấy. บอไไปทั้งใดบ่อน,น่องกอันได้เนยเาไปเคยขามไปไทยเออก็ได้บอไดทำพาสปอร์ตโดยอ่าแล้วกันสันพี่น้องเห็นไหมอย่างใดที่ไอ้สันนะบางเทือกขามไปไทยไปบอเน่พี่น้องเหนเนาะอ่าถ้าว่านี่แ,แร็วนี่เร็วๆนี่จังน้องมูเพิน่นอาจริฮอดมือ่อนัด หรือว่าเมื่อนัดหมาเมื่อครบนัดนี่แหละพี่น้องไงมอเป็นนัดเนาะเลื่อนหน้าพี่น้องไงใกล้ๆสี่หอดนี่แหละะไปเช็คเบิรงว่าเป็นทังใดนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเตรียมไปฝังรากฟันหรือว่าเห็ดฟันเห็ดเขียวนั่นแหละพี่น้องไงฟังเบิึงเด้อรอบนี้บว่าวัตถุนิยมจะลงน้ำอยู่โบนาะพี่น้องเนาะพอเองพี่น้องเพิ่นการคอมเมนต์มาโยว่าลงมารอบนี้ให้บอมีอีกลงมาน้ำนี่เด้ออาจารย์ มันจะไปยากเนอน้อง<ด>หมูมีพัสปอร์ต<น>พี่น้องไยทางน้องเป็นกับหมูมีเห็ดพัสปอร์ตให้น้องเป็นแน่ว่าสั่นปาโตใช้ใจกับลายอยู่ได้พี่น้องไงเงนาะแมนอิงตามไหยแต่ว่าเห็ดไว้เห็ดซานี่ก็ถแต่เห็ดไว้เนี่ยร่วนวจวดจาดเนี่ยกับพ่นแล้วหกเจ็ดแปดพันบาทพ่นแล้วพี่น้องไะโดยวัตุนใช้ยาเง,งินใช้มาเห็ดไหนน้องเป็นบาทนี่หมูมีแล้วนาะพี่น้องเลย โดยเอาบุด้ไปกับบุเป็นยังเนาะนา้นองละอ่าไว้พอนะย้ำม,มีเงินมีคำหรือว่าได้เงินก่อนจังจังว่ามันพี่น้องไงดดดได้เงินก่อนเนาะเพราะว่าเหากำมาเห็ดเวียกพี่น้องไงก็ยังบุมีเงินมีคำทางนอกเป็นก็นได้ทางประตูนตะ่มีครบไปแล้วพี่น้องไงเนาะเพราะว่าบัตรท่องเที่ยวนี่กัในการเดินทางนี่กับประตูกับเคยมันขาดหรอกพี่น้องไง อ่าไปไปมาๆมันจังสะดวกสบายเนาะปัปท่องเที่ยวพี่น้องเลยมีไหว้ก็ด,ดีเนะาะยำแบบเอาชี่และไปหั่ไปนี่ต้องการจวดไปเลยนะพี่น้องเลยมันจังบมดเสียเวลานเนาะเอเารอบ้างก่อนพี่น้องเนาะเบิ้งว่ามันจะจังใดเนาะถ้ามีเงินมีคำก็จะเก็ยให้น้องคนเดยวหรอกพี่น้องเลยแต่กะตอนนี้รอก่อนเนาะได้เงินก่อนจังว่ากันอีกเท่าน,นึงเนาะน้องละอ่าไปสนเ <ะ S 2> นานะ เดี๋ยวให้ทั้งน้องเพิ่นเห็ดทำได้ก่อนพี่น้องเห็ดเด้อจังสิว่ากันไปกินขา้าวกินนำ้ำเนาะเพราะว่าถาบ่เตียงออกมาก,ก่อนพี่น้องไย<ม>เอาจังไดก็ขอบุญขอบคุณเนาะพ่อแนะม่พี่น้องเบิดลชุกุ่ชุกคนด้วยพี่น้องเอที่เข่ามาติดตามนะครับชมคลิปจนจบและบอขาโโนะ่าวโฆษณาเนาะบาตุนขอนบุญขอบคุณในลายสำหรับคลิปนี้บาตุนกับจิกรลาาตไปป้าพี่ป้าน้องแล้วพี่น้องเ้ยพบพ่อ,พอกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปหนะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนน้องนังละไปสบายด,ดพาีพี่น้องเองไปไปไปหากินเข่ากินน้ำก่อนพี่น้องเไย